หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับมามีแอน
น้องควีน
กับพวกเรา
ควีนทู
ทู วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะจะมาทำ challenge ที่มีชื่อว่า
Real fruit vs gummy fruit
Fruits ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ ผลไม้จริงกับผลไม้ที่เป็นกัมมี่นะคะ
กัมมี่
vs นะคะ vs อีกแล้วค่ะน้องๆทุกคนหลายคนเลยชอบกันใช่ไหมคะกับ Challenge vs ใช่ไหมชอบใช่ไหมหมามีกับน้องควีนก็เลยทำให้ดูอีกแล้วค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปทำ challenge กันนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยเลย ที่จะกดติดตามให้ช่องควีนทูนะคะ น้องๆมีเวลา
5 วินาท
5 วินาทีใช่ค่ะในการ
ี เวลาลูกดูช่องตัวเองลูกก็กด
<laughs> ที่จะแค่กดติดตามนะคะ
ตาม
แล้วก็กดอีกอะไรอีกนะลูก
กดกระดิ่ง
กดปุ่มกระดิ่งใช่ค่ะสักที่หนึ่งนะคะหมามีจิ้มมัวหมามีไม่รู้อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ติ้งตัง แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะไปปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มกระดิ่งค่ะ จากนั้นก็บอกว่าโอเค
โอเค เดี๋ยวน้องควีนจะจับเวลานะคะ 5 วินาทีเนาะอ่ะ
5 4 3 2 1 เจ
เย้ เก่งมากค่ะหมามีเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่กดติดตามนะคะ เย้แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์นะคะ คลิปนี้หมามีขอโดยรวมแล้วทั้งหมดกี่ไลค์ดีน้องควีน เราอยากได้2ไลค์ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรอบที่1กันเลย เย้
เย้
เย้ ตื่นเต้น challenge นี้นะคะ ต้องเป็น challenge ที่หมามีและก็น้องควีนชอบมากเลย เพราะว่ามีทั้งกัมมี่แล้วก็ผลไม
แล้วคุณอยาก้ได้แต่ผลไม้อ่ะ
อยากกินอยากกินอยากกิน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
Rock, paper, scissors, shoes.
Rock paper scissors shoot เลือกค่ะ อันนี้เหรอ ไม่เปลี่ยนนะ
ค่ะ ไม่เปลี่ยนค่ะ
เปิดพร้อมกันนะคะ เปิดพร้อมกัน
เดี๋ยว
อะไรไม่มีสิทธิ์แล้ว ไม่มีสิทธิ์จะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าลูกบอกว่าไม่แน่ใจแล้วเอามาเปิดพร้อมกันนะคะ 1 2
3
3 เย้
ไม่นะ
มามีได้กล้วยนะคะ
ส่วนเราคุยได้กัมมี่กล้วยแสนน่ารักค่ะ
เย้ไหนให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ เพื่อนมองไม่เห็นแน่เลย
นี่ค่ะ
นี่ของน้องควีนเป็นกล้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่หลายอันเลย อ่ะ เรามากินกล้วยกันดีกว่า
เดี๋ยวคุยปอกผลกล้วยก่อนนะคะชึบชึบได้แล้ว
โอเค
วัน เฮ้ยหมอยังไม่ปอก
ผมไม่กินกล้วยแล้ว เรามากินกล้วยกันดีกว่านะคะ
1 2 3 บานาน่า
แบแน่แน่ใครเป็นมินเนี่ยนบ้างคะตรงนี้
กัดไปแล้วอ่ะ
ใครชอบกินกล้วยหรือเปล่า ใครชอบกินผลไม้อะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกมามี่ด้วยนะคะ
ที่สุดก็คือทุเรียนค่ะสำหรับน้องควีนแล้วก็หมามี
โห ยังไม่กินได้ทุกอย่างแหละผลไม้อะ
น้องควีนชอบกินทุเรียนค่ะ เย
เย้
้
รอบที่2นะคะ อันนี้ มา Rock Paper Scissors Shoes เย้
Rock paper scissors shoot จะลองคอหนูพอดีเลย
มามีเอาอัน ไหนดี ขอ สลับดีกว่า เอา เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะคะ
ค่ะ1 2 3
1 2 3
โอ้
เย้
ย
เย้ มามีได้ทับทิมนะคะ ส่วนของน้องควีนนะคะ เป็นกัมมี่นะคะ สีแดงเหมือนทับทิมเลย เห็นไหม โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมามีแบ่งให้กินนะคะ
เย้
มามีชอบกินทับทิมด้วยค่ะ อีกอย่าง
แล้วคุณชอบกินน้ำทับทิม
ใช
แล้วก็ทับทิม
่ เพราะว่าทับทิมมันมีประโยชน์ มันกรอบอ่ะ แล้วมันก็ อร่อย
ทับทิมเวลากัดเข้าไปมันเหมือนกับมันระเบิดมันแตก
มันแตกปั๊บปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวเราจะลองชิมของน้องควีนนะคะ ไม่อยากเคี้ยวข้างนี้เพราะว่าฟันข้างล่างควีนใกล้จะหักแล้ว
น้องควีนฟันโยกแล้วค่ะ
อร่อย
รสอะไรอะทับทิมใช่ไหม
รส strawberry ค่ะ
หรอ
แต่ว่ามันเป็นทับทิม เย
เย้้ รอบที่3มา ทำไมให้พูด
Rock paper scissors shoes.
ควันเหมือนกัน
Rock paper scissors shoes.
โอ้ยใจตรงกัน
Rock paper scissors shoes. เย้
เอา
ดูฉลาด
ฉลาด
เอาเป็นว่าน้องควีนเลือกอันนี้ก็แล้วกันค่ะ
สลับกันค่ะ อย่าเปิดพร้อมกันนะคะ
1 2 3 เย้ เย้
ดีใจแบบกรี๊ดแตก เป็นอะไรคะ เป็นส้มนะคะ
ส้มค่ะ
นี่ของ
ส้มมีวิตามินสูง
มามีส้มเป็นแบบ เหมือนจริงมาก เดี๋ยวมามีแกะให้ดูค่ะ
ส่วนเราคุยก็เป็นส้ม3ผลค่ะ
ส้มของมามีเป็นกัมมี่นะคะ กัมมี่ส้ม
ส่วนเราคุยเป็น real fruit ค่ะ
ใช่ นี่ของมามีส้มจริง เอ้ย ไม่ใช่ส้มกัมมี่นะคะ
ส้มจริงไปเฉย
ที่แบบ รูปร่างนะคะ แล้วก็แบบทำมาเหมือนส้มจริงมากเลย นี่เหมือนแบบกลีบส้มจริงๆเลย นี่เห็นไหมแบบรายละเอียดเขาดีมากเลย
แต่ว่ามีน้ำตาลด้วย
ใช่ มันเสียตรงที่มันมีน้ำตาลนี่
มีน้ำตาล ถ้าไม่มีก็คือจะหลงไหลกันมากเลย
ใช่ ถ้าไม่มีก็คือแบบหมอมีกินได้ทั้งวันเลย แต่ยังไง
มัน
ในเนื้อกัมมี่มันก็มีน้ำตาลอยู่แล้วค่ะ แล้วก็
เขายังใส่น้ำตาลมาให้อีก
อันนี้มันก็คือหอมส้มเลยแหละ หรือว่ากินจากอันนี้วะ <laughs> แต่คือมันหอม ส้มแล้วก็ รสชาติส้ม ส้มแบบหวานๆนะคะ เพราะว่ามีน้ำตาล เอาลองกินดู
ไม่ชอบ
น้องควีนก็ไม่ชอบค่ะเมื่อกี้
เย
เย้
้
ตอนนี้จานที่ไหนเนี่ย
สี
4 ใช่ไหม
่
มาน้องควีนไหม
Rock, paper, scissors, shoot.
Paper Scissors Shoes เย้ มามีเลือกอัน ไหนดี เครียดอยากได้ผลไม้อ่ะ เอาอันนี้ เปิดพร้อมกันนะคะ 1 2 3 เย้
สองสาม ตอนแล้วจริงๆแล้วคุยอยากให้แบบเลือกนี้น้องคุยจะได้เลือกนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนี้ก็แบ่ง นี่นะคะหมอมีได้องุ่นจริง นี่ ส่วนของน้องควีนเป็นอะไรคะลูก ของน้องควีนเป็นกัมมี่องุ่นนะคะ ไหนโชว์เพื่อน
ตรงนี้ไม่เครียดแล้วลูกเครียดเลย
ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยสิเมื่อกี้หมอมีได้กัมมี่ไปแล้วไงน้ำตาลเยอะด้วย นี่ของน้องควีนนะคะ แต่ว่าของน้องควีนหอมมากเลยค่ะ หอมองุ่นมากเลย ใช่ไหม ของหมอมียังไม่มีกลิ่น มีที่ลูกนั่นแหละ
ลูกอยากให้แบบลองที่อยู่อย่างนี้แล้วก็กัดองุ่นไปเมล็ดหนึ่ง
ได้ได้โอเคเดี๋ยวเวลาที่เขากินองุ่นเขาจะกินอย่างนี้ใช่ไหม
พูดได้เสียงกรุบ
เสียงกระดูกมามี
ไม่อร่อย
องุ่นมามีก็ชอบ
ก็ ลืมไปปวดฟันข้างนี้อยู่ ไปเคี้ยวแทน
เย้
เย้
มา Rock paper scissors shoot
Rock paper scissors shoot
โอ้ย เลือกเลยค่ะ อันนี้ใช่ไหม ถือไว้ เปิดพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3
เย้
เย้ มามีได้ strawberry นะคะ ลูกใหญ่มาก นี่มีเด็กอิจฉามามีด้วย มีเด็กบางคนอิจฉามามี
ก็มาเมีย อย่าพูดสิ
โอ้มามีแบ่งให้ลูกค่ะ
One two three
มามีว่ามามีชักจะอิ่มแล้วล่ะ
แล้วคือไม่ชักค่ะ
แต่ว่า strawberry มันลูกใหญ่มากเลย นี่ไงแล้วก็แดงด้วย
หนึ่งสองสาม
เอา แล้วของตัวเองไม่กินเหรอ อร่อยมากเลย
อันนี้ก็เหมือนกัน
ใครชอบกินสตรอ <laughs> ใครชอบกิน strawberry บ้างคะ อันนี้แล้วแบบมีนึกถึง ถ้าเอาไปจิ้มในช็อกโกแลตแล้วเป็นแบบ dip ในแบบเหมือนทำ ฟองดูอ่ะเนาะน่าจะอร่อยนะเอาไป dip ในช็อกโกแลตอ่ะเนี่ยพรุ่งนี้ทำให้กินนะ เย
เย้
้ มาเลยค่ะน้องควีน
Rock paper scissors shoes.
Rock paper scissors shoes Rock
Rock paper scissors shoes. เย้
เลือกค่ะ
เอาเป็นว่า เอาอั
อันไหน อันไหน
นนี้
อันนี้อ่ะ มีเลือกไปให้ค่ะ
ไม่มีใครได้
หนึ่ ง
สองสาม
สองสาม
เย้ สับปะรด
สับปะรดเย
ว่าแต่ให้ต้องกินแบบนี้เลยเห้รอ
ใจ
ไม่
ใครได้สับปะรดก็ต้องกินทั้งเปลือกอย่างนี้เลย
ไม่
ส่วนมามีนะคะนี่ มามีได้เป็น
จริง
กัมมี่สับปะรดค่ะ ซึ่งเป็นชิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กินง่ายไม่เหมือนของน้องควีน จะกินยังไงเนี่ย
ชึงชึง
น้องควีน ใช้มายากลนี่นะคะ จะกินเนื้อสับปะรด อ้าว กินเลยค่ะ
มากินเลย
ทำไมกินไปแล้วอันนึงทำไมกินกัมมี่ของมามีไปแล้ว เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม หวานไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
หวานเหรอ
เย้ อ้าวนี่
มาแล้วมาแล้วมาน้องควีนมา Rock paper scissors shoot เย้มามีได้เลือกว่างมามีขอเลือกจานนี้
Rock paper scissors shoot. โอ้
<laughs> มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้ มามีได้อะไรเนี่ย นี่นะคะของมามีนะคะเป็น mix berry นะคะ
น้องคนก็เป็นมิสเบอรี่ค่ะ
ใช่ของน้องควีนก็เป็น gummy นะคะ เป็น ราสเบอร์รี่นะคะ
กินแล้ว
ใช่ ของมามี่ก็เหมือนกันค่ะ เป็นราสเบอร์รี่แล้วก็ลูกอันนี้ลูกอะไรอะอีกอย่างหนึ่งอะ
ลูกนี้ค่ะ
ใช่ นี่สีดำกับสีแดง นี่สีแดงนะคะ ราสเบอร์รี่ก็จะเป็นเจ้าลูกนี้ gummy นี่ อันนี้ของจริงนะคะ
กัมมี่จะมีเม็ดเล็ดหลงๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่เพราะมันจะเป็นเม็ดน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เปรียบเทียบกัน ส่วน อันนี้ลูกอะไรนะ เหมือนกันหรือเปล่า
บลูเบอรี่
ไม่บลูเบอร์รี่มันจะกลมๆ ลูกมันจะไม่เป็นแบบนี้ มัลเบอร์รี่หรือเปล่า นี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี
มัลเบ้อรี่ค่ะ
ถ้าหมามีพูดผิดหมามีขอโทษด้วยนะคะหมามีไม่รู้จักหมามีรู้จักแค่ราสเบอร์รี่
กับบลูเบอรี่ แล้วก็เชอรี่
หรือว่ามันจะเป็นทั้งสองอย่างเหมือนกัน
เนี่ยนะสามารถเอามาทาลิปได้ด้วย
นี่นะคะ ของมันเป็นของจริงค่ะ เป็นผลไม้จริงนะคะ
คนที่เขาอยู่ในป่าเขาไม่มีลิปสติกเขาก็เอาพวกนี้มาทา
ใช่ ปากจะได้แดงนะคะ อยู่ในป่าก็สวยได้นะคะ
<laughs> ปากแดง
นี่ของหมอมีเพิ่งเอามาจากออกมาจากช่องฟรีซเลยค่ะ นี่ยังมีน้ำแข็งเกาะอยู่เลยเห็นไหมคะ เจ้าไข่ขาวๆเนี่ย
นี่แดงไหมแบบนี้
คือเกล็ดน้ำแข็งใช่ค่ะ ในหมามีทาบ้าง
มีแดงเลยอะ
ใช่ไหม
แดงจนเห็นลิปสติกแบบนี้ไม่ได้เลย
อุ้ยเราเล่นกันแล้วเนี่ย <laughs> กินก่อน รสชาติมันก็จะ เปรี้ยวๆนะคะ อร่อยด้วยมีวิตามินซีสูงปรี๊ด โอเค มาน้องควีน
Rock, paper, scissors, shoot.
Rock paper scissors shoes
Rock, paper, scissors, shoot.
เย้ มามีขอเลือกอัน โอ้ยคิดไม่ออก อันไหนดี อัน ตัดสินใจยาก อันนี้แหละ เอา
ฮะ
มา หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง เย้
อ้า
วันนี้นะคะได้
เชอรี่
เชอรี นี่เชอรี่จริง น้องควีนเขาไม่ชอบเชอรี่ gummy เขาอยากได้เชอรี่จริงนะคะ เขาชอบเชอรี่สดมากกว่าค่ะนี่แต่
One, two, three.
เดี๋ยวแต่ไม่สงสัยทำไมเชอรี่จริงอ่ะมันจะมีลูกเดียวแบบนี้ใช่ไหมแต่เวลาที่เขาทำมาเป็น gummy หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนเป็นของ
คู่กัน
ใช่มันก็เขาก็จะทำมาเป็นคู่กันแบบนี้อ่ะทำไม
บางทีเขาเด็ด มันติดกันอยู่แล้วแต่ว่าเขาเด็ดออก
เหรอแต่นี่เห็นไหมมันก็มานี่ไงสงสัยนี่มันก็มีอีกอันนึงที่หลุดไปนะคะ
น่าจะใช่นะ หลุด
หรือว่ายังไงถ้าใครรู้เหตุผลนะคะ ว่าทำไมเชอรี่มักจะมาเป็นคู่แบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกมามีด้วยนะคะ แล้วหลังจากนี้มามีจะรออ่านค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
มากินกันนี
หนึ่งส่องสาม
อร่อย <laughs> น้องควีนเป็นไรลูก ควีนไม่ชอบเชอรี่เหรอ
Oh my gosh.
เป็นอะไร
Oh my gosh.
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย
โอเค มามีหวังว่าอันนี้คงจะเป็นอันสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> ไม่อิ่มมากเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย ผลไม้ทั้งผลไม้ทั้งกัมมี่
มาเลย
โอเคมา Rock paper scissors shoot
Rock, paper, scissors, shoot. Yay!
เลือกเลยค่ะ อันไหนคะ
เอาเป็นอันนี้ก็ได้
โอเค
มั้ง
หนึ
หนึ่
งสองสาม
งสองสาม
เย้ มาไม่ได้แอปเปิลนะคะ ของน้องควีนเป็นอะไร
แตงโม
เป็น gummy นะคะ
แตงโม
แต่ไม่ใช่ gummy แอปเปิลนะคะ เป็น gummy แตงโม ไม่รู้เหมือนกันทำไม ทีมถึงเตรียมแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ gummy กับ ผลไม้จริง โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะคะมามีจะกินแอปเปิลแล้วค่ะ ถ้ากินแอปเปิลปุ๊บ กัดไปปุ๊บมามีจะตายหรือเปล่าเนี่ย จะ หลับไปเลยหรือเปล่าเหมือนสโนไวท์น้องควีนอยากให้มามีหลับไปเลยค่ะ โอเคมามีกินแอปเปิลนะคะ
ขอลองเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่อร่อย
ค่ะ ถ้าใครชอบอยากให้ทำอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะสำหรับ Challenge vs แบบนี้ที่พวกเราทำอยู่นะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าอยากให้ทำอะไรต่อไปนะคะ
และคู่แอนเบียควีน
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ